เราเริ่มจากท่าเด็กนะคะนั่งทับส้นเท้านะคะ แล้วกางหัวเข่าเท่ากันกับสะโพกนะคะแล้วเดินมือไปด้านหน้านะคะ แชร์โพ ท่าเด็ก แล้วเราจะค้างไว้ในท่านี้หนึ่งนาทีนะคะ ถ้าใครไปต่อได้ไต่มือไปทางขวานะคะ ไต่ให้สุดเลยนะคะ ถ้ารู้สึกตึงแล้วให้เราค้างไว้นะคะ แล้วไต่กลับมาตรงกลางค่ะ แล้วไต่ไปทางด้านซ้ายค่ะ ยืดเหยียดกระดูกสันหลังกันสักครู่นะคะ ไต่กลับมาตรงกลางค่ะ ขยุ้มมือเป็นรูปถ้วยจะช่วยให้ไต่ง่ายขึ้นเนาะ สังเกตว่าหน้าอกเราจะอยู่ระหว่างหัวเข่าเนาะ เดี๋ยวค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมา แล้วนั่งเอาฝ่าเท้าประกบกันสู่ท่า butterfly นะคะ เอาส้นเท้าเข้ามาให้ชิดสะโพกให้ได้มากที่สุดนะคะท่านี้จะช่วยยืดกระชับหน้าขาด้านในเนาะ แล้วก็สะโพกส่วนบนได้ทำงานนะคะ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นหายใจออกค่อยๆเดินมือไปด้านหน้าก้มตัวลงค้างไว้หนึ่งนาทีเหมือนกันนะคะ เท่าที่ไหวเลยนะคะสังเกตว่าเท้าทั้งสองจะแบะออกจากกันนะคะ แล้วอย่าลืมดันสะโพกให้ติดพื้นนะคะ นี้เราจะค้างท่านานหน่อยนะคะเราเน้นความผ่อนคลายนะคะ อยากจะหลับสบายเราต้องไม่เครียดก่อนจะนอนเนาะ หน้าขาก็ยืดใครที่รู้สึกว่าหน้าขาตึงมากๆท่านี้จะช่วยคลายนะคะ ค่อยๆเดินมือกลับมาค่ะ ยกลำตัวขึ้นค่ะ เราจะไปท่าต่อไปแล้วนะคะใครตามจะทันไหมเอ่ย ไม่ทันคอมเมนต์แจ้งได้นะคะ แล้วเราจะมานั่งบิดตัวนะคะเอาเข่าเข้าชิดกัน แล้วส่งแขนไปด้านหลังปลายนิ้วชี้ไปด้านหลังนะคะ ยืดอกขึ้นเราจะเปิดหน้าอกเราจะผ่อนคลายหน้าอกนะคะ ยืดหน้าอกขึ้นดันหน้าอกขึ้นหาเพดาน แล้วทิ้งศีรษะไปด้านหลัง Sit open arm นะคะท่ายืดผ่อนคลายเวลาที่เรานั่งนานๆนะคะเราต้องยืดให้หลังเราได้ทำงานได้ดีขึ้นเนาะเพราะว่าค้างท่านั่งนานๆหลังอาจจะมีอาการ ตึงได้นะคะเราได้ยืดกล้ามเนื้อที่อก และหน้าท้องดันขึ้นหาเพดาน กลับมาตรงกลางค่ะ เดี๋ยวเข้าท่าอีกครั้งหนึ่งนะคะนั่งทับส้นเท้านะคะ เปิดอกยืดอกแล้วเดินมือไปด้านหลัง กดฝ่ามือลงที่พื้นแค่นี้พอ ปลายมือส่งไปด้านหลังนะคะ แล้วส่ง หน้าอกขึ้นหาเพดานแล้วทิ้งศีรษะลงค้างไว้ห้าลมหายใจค่ะ ดันหน้าอกขึ้นหาเพดานเยอะๆนะคะ ใครไปไหวต่อได้ยกศอกลงมาที่พื้นนะคะ ท่านี้จะได้ช่วยยืดบริเวณสะโพกและหน้าขาด้านหน้านะคะ เอาไว้ห้ารอบลมหายใจค่ะใครไม่ไหวยุบศอกไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ โอเคค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่อยๆตะแคงตัวขึ้นนะคะอย่าขึ้นพรวดพลาดเดี๋ยวจะหน้ามืดนะคะ เราจะไปท่าต่อไปนะคะท่ายืดหลังนะคะ ไขว้ขานะคะ ตั้งชันเข่าขวาขึ้นเอาศอกซ้ายขัดหัวเข่าขวาค่ะเอามือขวาจับ ไปด้านหลังแล้วบิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ขวาไปค่ะค้างไว้ข้างละหนึ่งนาทีนะคะ ขยับปลายเท้าซ้ายเข้าหาสะโพกให้ได้มากที่สุดแต่ไม่นั่งทับ ปลายเท้าซ้ายนะคะบิดมองข้ามหัวไหล่ขวา บิดเพิ่มทุกครั้งที่หายใจออก หัวเข่าหัวเข่าต้านกับศอกนะคะศอกดันเข้า หัวเข่า ดันศอกออกเนาะจะได้บิดเยอะขึ้น ระหว่างฝึกหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆนะคะไม่กั้นหายใจนะคะ ทีนี้ทำสลับข้างนะคะเปลี่ยนข้างค่ะ ตั้งชันหัวเข่าซ้าย แล้วเอาศอกขวาขัดหัวเข่าซ้าย มือซ้ายอ้อมไปไว้ด้านหลังเพื่อประคอง แล้วบิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ ซ้ายไปค่ะ อย่าลืมว่าสะโพกให้ติดพื้นไม่ยกสะโพกขึ้นอย่างนี้เนาะสะโพกติดพื้นทั้งสองข้างนะคะแล้วบิดบิดเท่าที่ไหวเนาะ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นไม่ต้องกังวลนะคะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆจะได้บิดเพิ่มได้นะคะ จะหันข้างให้ดู ประมาณนี้นะ มองข้ามหัวไหล่ซ้ายไป ค้างท่าละหนึ่งนาทีนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะต่อท่าต่อไปนะคะยังไม่จบนะคะอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะ เดี๋ยวเราจะนั่งก้มตัวนะคะ เดี๋ยวจะหันข้างให้ดูดีกว่าจะได้เห็นเวลา ท่าก้มตัวเนาะเราจะทำ forward bend นะคะเหยียดขาทั้งสองข้างไปด้านหน้า เราจะได้ยืดกล้ามเนื้อขาหน้าขา เราจะก้มลงพับตัวนะคะแล้วก็ได้ยืดสะโพกด้วยเนาะ จะเข้ายกแขนสองข้างขึ้น หายใจออกเราจะเอามือไปจับที่ปลายเท้านะคะถ้าจับปลายเท้าไม่ไหวจับหน้าแข้งก็ได้นะคะเอาเท่าที่ไหวนะคะเราจะค้างไว้หนึ่งนาทีเช่นกันนะคะ
Forward bend นะคะการก้มพับตัวนะคะพับจากแกนกลางลำตัวนะคะไม่โก่งหลังเนาะ พับจากข้อต่อสะโพกเนาะ พับลงแล้วไม่ใช้การพับโดยการโก่งหลังช่วยให้ถึงเนาะ เอาเท่าที่ร่างกายไหวไม่ถึงไม่เป็นไร เราเน้นความยืดเหยียดเราไม่ได้เน้นความสวยงามนะคะเราเน้นการบำบัดเนาะเรารักษาอาการเจ็บป่วยในร่างกายนะคะเพราะฉะนั้นเราจะไม่เล่น hardcore นะคะทุกคน แล้วค่อยๆโยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเราจะนั่ง เปิดหกขึ้นหาเพดานนะคะนั่งเหมือนเดิมนั่งทับส้นเท้า เดี๋ยวขอขยับนิดนึงเดี๋ยวจะหลุดเฟรมนั่งทับส้นเท้าแล้วเอามือ ชี้ไปด้านหน้าลำตัวนะคะประคองไปด้านหลังเนาะหายใจเข้าหายใจออกเราจะยกสะโพกขึ้นนะคะ
ถ้าใครมีปัญหา คอนะคะเก็บคางชิดอกได้ไม่ต้องทิ้งศีรษะลง อันนี้ก็ค้างไว้หนึ่งนาทีนะคะดันสะโพกขึ้นหาเพดานให้มากที่สุดนะคะ ท่านี้สาวๆถ้าอยากจะหน้าใสหน้าตึงก็ท่านี้ช่วยได้นะจ๊ะเลือดไปเลี้ยงที่ใบหน้าค่อนข้างจะเยอะนะคะ ใครมีปัญหาความดันไม่ต้องค้างเยอะนะคะค้างเท่าที่ไหวเดี๋ยวจะหน้ามืดนะจ๊ะ ครับ
ลำตัวกลับมาค่ะค่อยๆขึ้นนะคะระวังหน้ามืดนะคะ ถ้าเมื่อกี้เราเปิดหัวไหล่ทางด้านหน้าเราก็เปิดสะโพกเนาะ เรายืดกล้ามเนื้อหน้าท้องในการดันหน้าท้องขึ้นหาเพดาน เดี๋ยวเราจะทำท่าต่อไปนะคะ ทำไปพักไปดีไหมเอ่ยซีรีส์วันนี้ง่ายเนาะ ท่าท่าต่อไปเราจะไขว้ไขว้ขาอีกเช่นเดิมนะคะ นั่งไขว้ขาแต่ว่ารอบนี้เราจะเอาหัวเข่า ขนานกันนะคะ แล้วเราจะอ้อมมือไปจับกันด้านหลังส่งแขนซ้ายขึ้นหาเพดานอ้อมไปแตะที่หัวไหล่ เดี๋ยวจะหันข้างให้ดูดีกว่าหัวไม่เห็นเนาะ อ้อมแขนซ้ายไปจับหัวไหล่ ขวาแล้วอ้อมแขนขวาขึ้นมาสับประสานกันกับ แขนซ้ายนะคะ ทำไว้หนึ่งนาทีเช่นเดิมนะคะ ถึงกันไหมเอ่ยถ้าไม่ถึงไม่เป็นไรเอาแค่แตะที่หัวไหล่ก็ได้นะคะ ใหม่ๆไม่ต้องซีเรียสนะทำเท่าที่ไหวนะคะ เห็นไหมเอ่ยเห็นด้านหลังไหมเอ่ยมือประสานกันไว้นะคะถ้าแค่นี้ใครรู้สึกยังไม่ตึงมากพอก็เลื่อนฝ่ามือเข้าไปจับที่ข้อมือได้นะคะแล้วก็เอา ศีรษะดัน สอดไปด้านหลังเนาะ คลายค่ะ เดี๋ยวเราจะจะทำอีกข้างหนึ่งให้ดูแต่ว่าจะจะหันหลังให้ดูเนาะจะได้เห็นแขนด้านหลังนะคะเดี๋ยว เอ่อ เปลี่ยนข้างเท้าให้ดูก่อน ถ้าใครที่จับมือกันไม่ไหวใช้ผ้าขนหนูมาช่วยดึงได้นะคะเพื่อต่อให้มือเราถึงเนาะ เราทำเหมือนกันกับเมื่อกี้เลย เอาขาไขว้กันแล้วเอาหัวเข่า ขนานกันนะคะเดี๋ยวจะจับหันหลังให้ดู ส่งแขนขวาขึ้นหาเพดาน เอาแขนขวาแตะที่หัวไหล่ซ้าย แล้วเอาแขนซ้ายอ้อมไปจับกับ มือขวานะคะ แบบนี้นะคะ ค้างไว้หนึ่งนาทีนะคะ ถ้าใครไปต่อไหวนะคะ เดี๋ยวจะขยับให้ดู ถ้าใครแค่นี้ยังตึงไม่พอนะคะ ยังสามารถจะเพิ่มเลเวลได้นะคะสำหรับสาย hardcore สาย advance นะคะ สามารถพับลำตัว เอาหน้าอกไปติดกับหัวเข่า แบบนี้ได้นะคะ จะได้ยืดหยุ่นเพิ่มนะคะ แต่ถ้าไม่ไหวไม่เป็นไรค้างไว้ที่แบบนี้ได้เลย ส่ง ลำตัวตรงขึ้นหาเพดาน เอาศีรษะดัน ศอก ไปด้านหลัง ศีรษะกับศอกดันต้านกันนะคะ ศอกดันไปด้านหน้า ศีรษะดันศอกไปด้านหลัง มองขึ้นหาเพดาน อันนี้มายิ้มกับกล้องสวยๆจะได้รูปไปฝาก เผื่ออยากจะโพสเก๋ๆ ยิ้มหนึ่ง สอง สาม โอเค คลายค่ะ ยังไม่จบนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปต่อ ด้วยท่าต่อไปนะคะ เราจะ ทำท่า Pigeon Pose เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่พับขาซ้าย อ่ะ พับขาซ้ายก่อนดีกว่า ขาซ้ายตั้งฉาก แล้วเหยียดขาขวาไปด้านหลังนะคะ ลาบหลังเท้าขวาลง แล้วค่อยๆนอนราบลงไปค่ะ ถ้าใครนอนราบลงไปไม่ไหวพยุงมือเป็นรูปถ้วยค้างไว้แค่นี้ได้นะคะ หรือว่าจะใช้ศอกดัน พยุงลำตัวแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครไหวก็ลงไปเลยได้เลยค่ะ
เอาหน้าผากวางที่พื้นได้นะคะ สังเกตว่าหน้าอก จะติดกันกับหน้าขาซ้ายพอดีนะคะ Pigeon Pose นะคะ ยืดทุกส่วนเลยค้างไว้หนึ่งนาทีเช่นกันนะคะ ระหว่างเข้าท่าอย่าลืมหายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆไม่กลั้นหายใจนะคะ นี้เราค้างท่าไงเพื่อความผ่อนคลายเพราะเราอยากจะหลับง่ายหลับสบายเนาะ เราจะไม่เล่น ท่าที่ค่อนข้างจะ ต้องใช้กล้ามเนื้อเยอะอันนี้เราเน้นความยืดเหยียดนะคะ อย่าลืมว่าต้องคว่ำสะโพกนะคะไม่เปิดสะโพกขึ้นนะคะถ้า Pigeon Pose นะคะถึงจะได้ประโยชน์นะคะถ้าเปิดสะโพกแล้วร่างกาย ผิดท่าอาจจะเกิดอาการ บาดเจ็บได้นะคะแล้วค่อยๆเดินมือกลับมาค่ะ
ทีนี้เราจะทำอีกข้างหนึ่งนะคะ เอาขาขวา ขนานกับพื้น แล้วเหยียดขาซ้ายไป อย่าลืมคว่ำสะโพกสำคัญมากนะคะ Pigeon ถ้าใครไม่ไหวเอาศอกตั้งไว้แล้วค้างไว้ที่อย่างท่านี้แบบนี้ แต่ละคนสะโพกสองข้างขาสองข้างความยืดหยุ่นไม่เท่ากันไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าใครไหวไปต่อกับจอยได้เหยียดแขนออกไปด้านหน้าแล้ววางหน้าอกลงที่ หน้าขา
วางหน้าผากลงที่พื้นค้างไว้หนึ่งนาทีนะคะ ถ้ารู้สึกตึงมากไปที่หน้าขาขวานะคะให้ขยับฝ่าเท้าเข้าหาลำตัวได้นะคะแต่ถ้าใครไปไหวแบบเธอก็ อยากได้ความยืดหยุ่นเนาะให้หน้าขาขวาเนี่ยขนานกับพื้นนะคะไม่ต้องขยับเข้าเนาะ ค้างไว้หนึ่งนาทีหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆระหว่างค้างท่า เท้าซ้ายที่เหยียด ตรงไปน่ะให้คว่ำฝ่าเท้าวางราบกับพื้นนะคะ แล้วก็คว่ำสะโพก ให้สะโพกทั้งสองข้างขนานกันนะคะไม่เปิดสะโพกข้างใดข้างหนึ่งนะคะ
โอเคค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ นมค่อยๆขึ้นค่อยๆนะคะเดี๋ยวจะหน้ามืดนะจ๊ะใครมีปัญหาความดันกรุณาสังเกตตัวเองด้วยเนี่ยถ้าใครรู้สึกว่าตึงมากไปให้ขยับปลายเท้าเข้าหาสะโพกได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำท่าบิดตัวนะคะลดอาการปวดหลังนะคะนอนราบลงนะคะ
พับขาขวาเข้าหาลำตัว แล้วบิดขาขวาไปทางซ้ายเอาเอาแขนซ้ายจับหัวเข่าขวาค่ะ แล้วเอา เอามือซ้ายบิดหัวเข่า แล้ว ส่งแขนขนานกับลำตัวนะคะแขนขวาขนานกับลำตัวบิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ขวาไปค่ะ บิดลำตัวไปนิดนึงนะคะคลายความเมื่อยล้าจากการทำงานนะคะ หัวเข่าไม่ติดพื้นไม่เป็นไรนะคะเอาเท่าที่ไหวนะคะไม่ต้องกดดันตัวเองนะคะ ค่อยๆฝึกไปเดี๋ยวร่างกายจะค่อยๆพัฒนาขึ้นเองอย่ารีบร้อนนะคะเล่นโยคะต้องรู้สึกผ่อนคลายสบายๆค้างท่าละหนึ่งนาทีนะคะวันนี้ จะนานหน่อยสำหรับคนที่ฝึกอาจจะเป็นปกตินะคะปกติเราจะไม่ค้างท่านานขนาดนี้แต่วันนี้เราเน้นความผ่อนคลายเราจะค้างท่าเพิ่มมากขึ้นนานขึ้นนิดหน่อย เพื่อร่างกายรู้สึกผ่อนคลายระหว่างเข้าท่านะคะ โอเค คลายค่ะยกลำตัวกลับขึ้นมาเปลี่ยนข้างนะคะ เหยียดขาขวาไปด้านหน้าเฟกเท้าด้วยนะคะตั้งชันหัวเข่าซ้ายค่ะ เอาศอก เอาแขนซ้าย วางขนานกับพื้นเอาแขนขวาจับที่หัวเข่าซ้ายแล้วบิด บิดหัวเข่าซ้ายลงเข้าใกล้พื้นให้ได้มากที่สุดนะคะใช้มือช่วยในการกดหัวเข่านะคะแล้วบิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ขวาไปไอ้หัวไหล่ซ้ายเลยค่ะ ค้างไว้หนึ่งนาทีเช่นกันนะคะระหว่างค้างท่าห้ามกลั้นหายใจนะคะหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆระหว่างเข้าท่านะคะ ยิ้มได้นะคะฝึกโยคะอย่าเครียด ที่สำคัญใครอยากได้รูปสวยๆก็ยิ้มระหว่างค้างท่าไปค่ะ ตั้งกล้องถ่ายสวยๆได้เลย เอาไว้สร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองวันไหนขี้เกียจเนาะดูรูปก็จะได้แบบเออ อยากจะลุกขึ้นมา เล่นโยคะในทุกๆวันแล้วค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ
ค่อยๆขึ้นนะคะ มาท่าสุดท้ายนะคะ Knee to chest pose นะคะเราจะลดอาการปวดเมื่อยและการบาดเจ็บของกระดูกสันหลังนะคะแล้วก็สะโพกได้คลายนะคะ เราจะนอนราบลงไปอีกรอบค่ะ แล้วยกหัวเข่าขึ้นมา เอามือกอดเข่านะคะ ถ้าใครอกกอดเข่าไม่ถึงก็จับที่หัวเข่าแบบนี้ก็ได้ค่ะขออนุญาตขยับนิดนึงหลุดเฟรม เราจะค้างไว้แบบนี้เลยหนึ่งนาทีถ้าใครถ้า slow down ก่อนจะเลิกฝึกนะคะ ค้างไว้เลยหนึ่งนาที คลายกระดูกสันหลังคลายสะโพกนะคะเปรกเท้าไว้ ใครอยากได้ความยืดหยุ่นเพิ่มก็ยกศีรษะขึ้น ถ้าใครรู้สึกว่าตัวตึงมากไปรู้สึกมีปัญหาต้นคอก็วางศีรษะลง นิ่งๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าใครสาย hardcore ฝึกมานานแล้วก็ยกศีรษะขึ้น ค้างไว้หนึ่งนาทีเช่นกันนะคะระหว่างค้างท่าห้ามกลั้นหายใจนะคะ โอเคคลายค่อยๆพยุงตัวยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ เอานั่งยกขาขึ้นผนังห้องก็ได้นะคะ ขยับสะโพกของเราชิดกำแพงให้ได้มากที่สุดนะคะ เอนตัวลงนอนค่ะ ส่งขาสองข้างขึ้น ยกขาขึ้นหาเพดาน ท่านี้จะช่วยให้บริเวณเลือดที่ขาไหลลงมาที่ หัวใจของเรานะคะ ท่านี้ช่วยป้องกันเส้นเลือดขอดนะคะ เราสามารถขยับสะโพกเข้าไปชิด ผนังเพิ่มได้นะคะเอาเท่าที่ไหวเลยนะคะ ยิ่งชิดมากก็จะได้ความยืดหยุ่นมากนะคะ เปรกเท้าไว้นะคะเปรกเท้าเข้าหาผนังนะคะจะได้ความยืดเหยียดเพิ่มมากขึ้น ถ้าแค่นี้รู้สึกไม่ตึงมากพอนะคะสามารถยกขาเข้าหาลำตัวได้นะคะ เปลี่ยนทางค่ะ เอามือจับที่ปลายเท้าก็ได้นะคะ ของใครไม่มีผนังห้องเดี๋ยวจะทำแบบไม่ใช้ผนังห้องช่วยก็ได้นะคะยกขาขึ้นปกติเลย วางไว้แบบนี้เลยไม่ต้องใช้ผนังก็ได้นะคะ สำหรับบางคนที่สถานที่ไม่เอื้ออำนวยก็ยกขาขึ้นได้ปกติเลยเราอยากให้เลือดได้ไหลเวียนเข้าไปสู่หัวใจนะคะลดอาการเส้นเลือดขอดนะคะ ต่อไปเราจะทำการยืดข้อต่อสะโพกกันนะคะ เรายกลำตัวกลับขึ้นมา แล้วก็เข่าขวา ส่งไปด้านหลัง เอาหัวเข่าซ้ายขนานกันกับพื้นนะคะ คล้ายๆท่าพีเจียนเลยแต่ว่าหัวเข่าขวายังคงนั่งพับเพียบอยู่เนาะไม่ได้เหยียดเท้าตรงไปนะคะ เอาศอกวางที่พื้น
เอาหน้าผากวางที่ ข้อมือฝ่ามือได้เลย คล้ายๆท่าพีเจียนเลยนะคะ ถ้าใครยืดหยุ่นดีก็สามารถเหยียดขาขวาได้เลยนะคะทำเป็นพีเจียนได้เลยนะคะ ค้างไว้สิบถึงสิบห้าลมหายใจนะคะ ถ้าใคร วางเท้าซ้ายขนานกับพื้นไม่ไหวนะคะรู้สึกตึงหน้าขาเกินไปขยับเท้าเข้าหาสะโพกได้เลยนะคะ อย่างนี้จะง่ายมากกว่า ค่ะหน้าขาจะตึงน้อยกว่านะคะแต่ถ้าใครอยากได้ความยืดหยุ่นขยับเท้า ซ้ายขนานกันกับพื้นแบบนี้จะได้ความตึงมากกว่านะคะ ปรับระดับการวางเท้าได้ตามที่รู้สึกโอเคนะคะอย่าลืมที่สำคัญคือต้องคว่ำสะโพกระหว่างเข้าท่านะคะ
มายกตัวกลับขึ้นมาค่ะ ทีนี้เราเปลี่ยนข้างนะคะ เอาเข่าซ้าย ขนานกับพื้น พับเข่าขวาเข้าหาลำตัว แล้วก้มพับตัวลงเอาศอกวางพื้น
แล้วเอาหน้าผากวางที่ ข้อมือได้เลยหรือใครจะได้ความยืดหยุ่นเพิ่มก็วางหน้าผากลงที่พื้นได้ค่ะ เอาไว้ห้าถึงสิบรอบลมหายใจนะคะ
โอเคเรายกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ทีนี้เราจะทำท่าผีเสื้อนะคะปกติท่าผีเสื้อของเรา butterfly เราจะก้มพับตัวไปด้านหน้านะคะแต่สำหรับซีรีส์วันนี้เราเน้นความผ่อนคลายนะคะเราจะนอน พับ butterfly แบบนอนราบไปกับพื้นเลยนะคะเพื่อได้ความผ่อนคลายเนาะและเอาหมอนมารองที่ หลังได้นะคะถ้าใครมีอาการปวดหลังนะคะ ขยับปลายเท้าออกจากสะโพกได้นิดหน่อยเนาะจะได้รู้สึกผ่อนคลายนะคะอ่ะพับตัวลงวาง วางตัวลงที่พื้นนะคะ เอามือวางที่หัวเข่าทั้งสองข้างค้างไว้สักห้ารอบลมหายใจ ถ้ารู้สึกว่าตรงนี้มัน รู้สึกว่ามันไม่ติดพื้นเนาะเอาหมอนมาวางแล้วเราดันหน้าอกเอ้ยดัน หน้าท้องดันสันหลังลง ที่หมอนได้เลยจะได้ความผ่อนคลายเพิ่มนะคะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆสักห้ารอบลมหายใจ แล้ว พับเข่าเข้าหากันแล้วยกหัวเข่าขึ้นมา เอามือกอดเข่านะคะ ถ้าใครอกกอดเข่าไม่ถึงก็จับที่หัวเข่าอย่างนี้ก็ได้ค่ะขออนุญาตขยับนิดนึงหลุดเฟรม เราจะค้างไว้แบบนี้เลยหนึ่งนาทีถ้าใครถ้า slow down ก่อนจะเลิกฝึกนะคะ ค้างไว้เลยหนึ่งนาที คลายกระดูกสันหลังคลายสะโพกนะคะเปรียบเท้าไว้ ใครอยากได้ความยืดหยุ่นเพิ่มก็ยกศีรษะขึ้น ถ้าใครรู้สึกว่าตัวตึงมากไปรู้สึกมีปัญหาต้นคอก็วางศีรษะลง นิ่งๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าใครสาย hardcore ฝึกมานานแล้วก็ยกศีรษะขึ้น ค้างไว้หนึ่งนาทีเช่นกันนะคะระหว่างค้างท่าห้ามกลั้นหายใจนะคะ โอเคได้ค่อยๆพยุงตัวยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ